สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้เรา
ยังก่อน เออเช็คเช็ค one two two เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เรา จะไปหาผู้หญิงคนคนหนึ่งนะฮะซึ่งเรา
สวัสดีครับ one two two two
ไม่ได้เจอเขามานานแสนนาน
two เช็คเช็ค
ตอนนี้เขากำลังตั้งอกตั้งใจใน
สวัสดีครับ one two เช็ค
การ อ้าว ไม่เจอ
เช็ค one two two สวัสดีครับ
กันนานคิดถึง
สวัสดีครับ one two
จังเล ย
ยังเกาะ
เช็ค one two
ฮะ
อะไรนะ
two two
ว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ยิน
เช็ค one two
เปล่าร้องเพลงให้ฟัง
two สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two two เช็ค
พี่ออสน่ะ
เช็คเช็ค
คิดถึง
โอ้ตกใจ
คิดถึงมากเลยอ่ะ
two
กี่วันแล้ว
ไม่ไม่เจอตั้งหลายวันเนี่ย
two
กี่วัน
เช็คเช็ค
ไม่ถึงสิบวันหรอก
อ่ะต่อลงก่อน
เป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
สบายค่ะ แต่ว่าตังไม่สบายเลย ตังก็ไม่สบายเลย
อีก อีกอีกประมาณวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่แปด
แปด อีกสิบหกวัน ชมพู่สิบหกวันนะ
สิบหกวันอันตราย
สิบหกวันอันตรายหนูสองวงยัง
ยังไม่ซ้อมเลย
แล้วเจอหน้าหน้า
ยังไม่ยังไม่เจอหน้าอาจารย์ดนตรีเลยตอนเนี้ย
หน้าหน้า เราจะซ้อมตอนไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอะอีกสิบสี่อีกสิบหกวันนะครับวันที่สิบสี่กันยาเจอกันที่โรงเหล้าแสงจันทร์
พระรามสอง
พระรามสองเปิดวงสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นะครับ ก็คือชมพู่ แล้วหนูจะมาทำไมอีกเนี่ยทำไมถึงต้องมา
มันคือคำสั่ง
โอ้โห ก็คือเรามีความสามารถอยู่แล้วเราเก่งอยู่แล้วใช่ไหม
เอาดังแล้ว ตกใจหมดเลย
อย่ามา
แล้วก็นักดนตรีก็เป็นมืออาชีพอยู่แล้วเนาะ
แต่ก็ต้องมีบางอย่างที่จะต้องจูนเข้าหา
สวัสดีทุกรักทุกรักเช็ค one two
กันปรับ
อ่า
two two โอ้ยสนองจะดังจะ
ลูก
ก็หลัง
ดังเลย
เล่นอะไรอย่างเงี้ย
สมองเลย
หลังจากหลังจากวันที่หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เริ่มซ้อมละ
สวัสดี
ใช่ แล้วก็กลับ
แต่พักพักผ่อนไปหากำลังใจก่อนไหม
ใส่ถือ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 
อะไรนะ
ไปหากำลังใจก่อนไหม
พี่มดเสียงหวานถอดถอด
อยากไปอยู่แต่ว่ามันมันไปไม่ได้ เพราะว่ามันต้องรอถ่าย เอ็ม วี เข้าห้องอัด
ขาย
เฮ้ย
แล้วก็ถ่ายเอ็มวี
ทุกคน
อัดเพลงอีก
เสร็จงานวันที่หนึ่งก็คือต้องรอต่อคิวเข้าห้องอัด
สวัสดีพนักงานทุกท่านนะครับผมที่กำลังนั่งอยู่
ชมพู่
แล้วก็ถ่าย เอ็ม
นะครับสาวเสื้อแดงนะครับจะถูกจะแพง
วี วันที่ห้า
เดี๋ยว
ต้องแดงไว้ก่อนเขาบอกว่าคนใส่เสื้อแดงมาสวยทั้งนั้นนะครับ
สิบหกวันนะ เพลงอะไร เพลงอะไรนะเพลงอะไร
หัวปลากะงามโล
นะครับ อาจจะไม่สวยที่อื่นแต่สวยในใจผมนะครับ
สักนิดนึงได้ไหมเขาปล่อยยังเขาปล่อยกันยัง
ปล่อยแล้ว ปล่อย teaser แล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้ไม่ใช่
อ๋อ
ไอ้
สวยสวยสัมผัส
บอสเห็นบอสแกเอาลงอยู่นะ
สวยแบบเบอร์ดี้นะ
ก็เดี๋ยวไปถ่ายไปอัด
คนอื่นอาจจะ
อัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ถ่ายเอ็ม
เบอร์ดี้อาจจะที่หนึ่งในใจคุณแต่พวกคุณคือ
วี ถ่าย เอ็ม วีมาไหน
วันที่ห้าค่ะ
ที่หนึ่งในใจผม
เนี่ยจะพยายามไปนะครับจะพยายามไปนะครับเพื่อน้องชมพู่นะ
ไป
สี่
ครับ
ไป
พอละไม่จบ
เห็นน้องชมพู่อย่างนี้นะครับทั้งบนเวทีแล้วก็ข้างล่างเวทีทั้งเบื้องหลังนะครับเขาเป็นคนที่
สาวพูดแล้ว เช็ค one two two สวัสดีครับอ๋อฮี
น่ารักมากๆเลยนะครับน่ารัก
ฮีอ๋อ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 โอ้เสียงหวานกอดคอยมากเลย
จริงๆนะครับจนจนอยากจะมาสมัครงานอยู่สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นะฮะ
น่ากินจริงเลยเสียงตัวเองเนี่ย
แต่ไม่รู้จะให้ทำอยู่ในตำแหน่งอะไร
สี่ สี่ สี่
แล้วแล้วได้เจอกับเพชรพลอยยังเนี่ยสรุปได้เจอกันยัง
วันนั้นวันที่แกมาวันแรก
เอ่อ
ที่แกมาวันแรกได้เจ กันอยู่แต่ว่ายังไม่ได้พูดคุยกันเพราะว่าวันนั้นหนูก็วันนั้นน่ะวิ่งสองงานวันนั้นน่ะหนูรีบเปลี่ยนชุดด้วยเลยไม่ได้พูดคุยกัน
อืม อ๋อโอเคเดี๋ยวสาวเช็คนะ
ใช่ค่ะ
อ่าน้องสาวป้าด้วยนี่
ผมมาเนี่ยเขาไม่เคยทักทายผมเลยนะครับเขาอาจจะลืมลืมผมไปก็ได้
ไม่ใช่ไม่เคยทักหรอก ทักทายไปแล้วแล้วก็บอกว่าผมไม่ทักทายดูดิเดี๋ยว
ก็เนี่ยผมมีหลักฐานอยู่จากจากจากกล้องของผมเลยเนี่ย
นี่เอาอีกแล้ว
มันหมายความว่าไงเนี่ยกลับไปอีสานไม่กี่วันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้นี่ก็พอพอจับน้องชมพู่แล้วก็มาจับผมแล้วก็แล้วก็มาบูลลี่ผมเลยก็ดูเนี่ยหลักฐานผมก็มีพี่มีผมก็มีอ่า
<laughs>
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อ่า
เปล่าเมื่อกี้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปต่อจากชมพู่แล้วมาถ่ายช้างเขาไม่เคยสนใจพี่เลยแล้วก็บอกว่ารักรักรัก
หลักหลักหลัก
เอออ่ะยังไง
เอา
ชมพู่คนเลี้ยงช้างหรือเปล่า
สองรุมหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
เอาคุณช้างเอายังไงสิคุณยังไงกับผมเนี่ยคุณก็พูดมาเลย
ก็ชมพู่เลี้ยงช้างไงไม่ได้ไม่เคยได้ยินเหรอ
อะไรนะ ชมพู่เลี้ยงช้าง
<laughs> เลี้ยงช้างเลี้ยงช้างทั้ง
ตามตามนั้นแหละ
ตามนั้น
วงอ่ะ
ตามนั้นแหละเพราะว่าเลี้ยงช้างแต่ก่อนเพื่อนเลย
เออใช่
ใจมันบ่พร้อมเจ
โอ้ยนอโอ้ยนอคุณช้างคุณช้างอมยิ้มเยอะรอยยิ้มใหญ่เลยเนี่ยเอาคุณช้างคุณไม่สนใจผมเลยเนี่ย
ลิขสิทธิ์เพลง
เอาเหรอเอาหยุดก่อนหยุดก่อน
จังมาในชาตินี้ อายนั้นหักแต่เธอได้ สาธุเด้อ ชาติสิมา ให้มีใจ หักพี่ชาย เนเด้อ น้อง ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยให้ดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังยิ่งกว่านั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวังความจริงคือเธอชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อสายตา ก็เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอว่าเธอ รักเขาเธอ เดียวไม่เอาหน้า ใจ ได้เห็นของเขาคนเขาบังได้ไหมแค่วันไหนบ่มีความบ่ใจ ความจริงใจก็คือเก่าบ่มักเด้อ ไม่เคยอยู่ให้ทางสายตา น้ ตาเจ็บอีหลีคืออายจากแต่ จากสิเป็นแนวใด จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นว่ารักเธอ เจ้ามาคอยอายจากใจ หา หาคนอื่นได้เลย ไม่ได้ อายก็เคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคย เปลี่ยนใจ วอดพี่น้องวอด ขอเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในลึกในชะนีบ่มีไหนเนาะสาธุทองชาติไม่มีจริงพี่ก็ลงสิ่งจากที่สวงมีแต่น้อยในใจกับพี่เจ็บเป็นสิ่งความจำอย่าดับ ชาติหน้า เจ้าหาอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอให้หันมามองหากอายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวดา ภาวนาขอให้เราได้เจอ สายแน่นขอให้อายและเธอ หักกันใจเด้อหักกันทั่วฟ้า ไป ที่คืนวัน ใจมันรำครวญ ภาพถ่ายที่สาหัว ใจหักแต่เจ้า หลายหลายบ่ลืมได้ เลย ใจเอ๋ยคิดถึงว่านั้น ยืนยันหักเจ้าบ่ลางชาตินี้เป็นไปบ่ได้หาห้องที่สองบ่มีหัวใจพี่ยังหักหักเลยอ้อแอบสมรักหักไป แค่ สุดหัวใจ บ่หมายหักเธอ จบไปครับ
สุดยอดว่าครับแฟนคลับ เอฟ ซีครับนี่แขก
นะฮะ เดี๋ยวเราจะ